สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำผมไหมไทยหัวใจศิลป์นะครับ วันนี้ขอฝากผลงานเพลงอัลบั้มชุดใหม่ล่าสุดชุดที่หนึ่ง หัวใจยอมให้ตั๋ว สำหรับพี่น้องแฟนเพลงท็อปไลน์หรือแฟนเพลงลูกทุ่งหมอลำ .com หรือแฟนคลับเสียงอีสานแฟนคลับนะครับก็ฝากไว้ให้ซอยสนับสนุนซอยเชียร์นะครับพี่น้องแฟนเพลงสามารถ โหลดได้นะครับถ้าหากยังไม่มีผลงานเพลงใหม่ของผมไหมไทยไว้ในครอบครอง แฟนเพลงสามารถที่จะโหลดได้นะครับง่ายๆเพียงกดไปที่ดอกจันตามด้วยหมายเลข 4985 นะครับอยากฟังผลงานเพลงใด โหลดได้ตามใจชอบนะครับเลือกได้ตามใจชอบอย่าลืมนะครับกดไปที่ดอกจันตามด้วยหมายเลข 4985 นะครับแล้วกดเลือกเอาต้องการผลงานเพลงใหม่เพลงเก่าได้หมดแบบบ่อั้นครับผม